ที่นี่คนเยอะไงเขาเลยไม่มา มันไม่โรแมนติก
ไม่โรแมนติกใช่ไหม สวัสดีค่ะ
แล้วก็อยู่นี่แหละแต่ว่าไม่แสดงตัว
นี่เราก็อยู่ที่ งานศพน้องฟิล์มนะคะ
ด้วย
วันนี้เรามาส่งน้องฟิล์มนะคะ
แบน
ไปอยู่บนสวงสวรรค์น้องเป็นนางฟ้านะคะ ดูรอยยิ้มของน้องนะคะ
นะครับ
ซึ่งเป็นรอยยิ้มครั้งสุดท้ายเนาะ ก่อนที่
ให้อะไรของตาก่อน
ก็ครอบครัว น้องงามโชคพ่อโอเล่แม่วาสนา แล้วก็น้องงามตานะคะ
ถ้ามันถึงอย่าง
ก็ ขอแสดงความเสียใจ กับ พ่อไมแล้วก็แม่นุชนะคะ แล้วก็ ครอบครัวพ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะคะ น้องสุพรรษา ให้ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ผ่าน พ้น เรื่องร้ายๆนะคะ ก็ขอให้ เข้มแข็งนะคะ อยู่ สู้ต่อไปนะคะ เพื่อน้องนะคะ แล้วก็เพื่อตัวเองด้วยเนาะ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ เพราะว่า ยังไงน้องเขาก็ ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะคะ ไปเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อไม้แล้วก็แม่นุชนะคะ รอยยิ้ม ก็จะมีพระนักเทศน์นะคะ พระอาจารย์ประเสริฐนะคะ ที่จะมาเทศน์ วันนี้นะคะ หลังจากที่ ถวายฉันเพลเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณย่าของเรา
โอ้ บอกลาแล้วลาแล้วตอนงานการประชุมร่วมวุฒิสมาชิกก็ขอลาเลยขอมาอยู่งานให้หลานให้ครอบครัวพี่น้องครับ อะไรครับ มามืออื่นมาผมลาสภาแล้ว ลาเรียบร้อยแล้ว โทรไปเมื่อกี้บอกว่าเขาประชุมร่วมวุฒิสมาชิกกับสส
สสรังสิกร
มีมติสำคัญตัวเราว่าจะได้งานที่สำคัญ
สสจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ของครอบครัวของลูกของหลานชาวชาติเขาแล้วผมมาอยู่ตรงนี้นะ มันเห็นใจว่าได้เห็นใจว่าได้ขออยู่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเนาะคือผมอยู่นะครับผมไม่แจ้งให้ทราบครับ ไปบอกพ่อแม่ครับนักเรียนไม่ค่อยคุยเจ้า
นี่พระจะมาสวด พ่อไม้แม่นุชนะคะ อยู่ต้อนรับแขกเนาะ
ครับ
ซึ่งวันนี้แม่ควานก็ได้มา ทำคลิปเนาะดู เพราะว่าปกติก็จะอยู่ก้นครัวนะคะ อยู่ช่วยทำกับข้าวต้อนรับแขกนะคะ วันนี้ก็เลยได้มา ทำคลิป ให้แม่ๆได้รับชมนะคะ
พี่เหมาเดี๋ยวผมมาจะเช้าเอามือเนาะ ครับผม ครับมือเช้า ครับมือเช้ามาครับผม พรุ่งนี้เช้ามา
ท่านสสจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านสส จังหวัดบุรีรัมย์รังสิกรทิมาตารกะนะคะ ท่านก็ได้ มาร่วมไว้อาลัยกับ น้องฟิล์มด้วยนะคะ คุณตานะคะ คุณตาเหมา คุณยายสำลีนะคะ พ่อไหม ก็ซึ่งน้องก็เป็นที่ รู้จัก ทั้ง ในโซเชียลทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านเนาะหลั่งไหลกัน มาร่วมไว้อาลัยให้กับน้องด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ ความดี ที่ น้องได้ทำมานะคะ ทำให้มีFC หลั่งไหลมาร่วมไว้อาลัยให้กับน้องนะคะ นี่จะเป็นคุณปู่นะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่มาแล้วถ้าพร้อมแล้วก็กราบ นับต่อไปกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภคว โสาวกสังโฆ
ผมจะ พา
สังฆังนามา
มาฟังเทศน์นะครับ ทุกคน 457 คนครับ
มิ
สวัสดีครับผม
ต่อไปกล่าวคำสมาทานศีลพร้อมกันมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห
สวัสดีคุณแม่จุฬารัตน์ครับสวัสดีพ่อน้อยสวัสด
ปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต
ี
วิสุงวิสุงรักขณ
เรา
ทายา
ห วังฤดีแม่ราชาวดีค่ะ
วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องแม่ด้วยนะคะดูไลฟ์สดแม่ตุ้ย
ปัญจ ศีลานิยาจา
แม่ดาวลุงพลไปซื้อ
มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พัดลมมาให้ในงานน้องฟิ ง แกง กุ้งแกงเจโบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สวัสดีพ่อน้อย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีแม่ แม่ ชัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดาวรี น้อยโชค ลงไปเก็บวันก่อนใช่ไหมคะ
สาธุนะโมตัสสะภะ
นะภะคะวะ
จ่ายค่าเสียหาย
คะวะ
โต
หรือ
โต
อะ
เปล่า
อะระหะ
ระหะโ
จ่าย
โต
ตสัมมา
แล้วค่ะ
สัมมาสัมพุทธัส
สัมพุทธัสสะ
ลงไปจอด
สะ นะ
กลางนา
นะโมตัส
โมตัส
ด้วยคน
สะภะคะวะโต
สะภะคะวะโตอะ
อะ
สวัสดี
ระหะ
ระหะ
แม่ข้าว
โต
โตสัมมา
หอมครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พ่อแม่เยอะนะกว่าข้าพเจ้าพวกเรามาส่งกำลังใจให้ทุกคนพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
ะโต
น้อยนอนเป็นเพื่อน
โตสัมมา
สัมมาสัม
พ่อไม้สักอาทิตย์หนึ่ง
สัมพุทธัส
พุทธัสสะ
ก่อนนะคะ
สะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เสียใจด้วยครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
จะ ยาวเป็น
ธัมมัง
มังสาร
เดือน
สรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ความสูญเสียญาติ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ญาติ แต่เราตามดูคลิปทุกวันสวัสดี
ทุติยัมปิพุท
ทุติยัมปิพุทธัง
ค่ะ
ธังสรณัง
สรณังคัจ
แม่
คัจฉามิ
ฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อายุริฐาสวัสดีว่าน้อยทำเพื่อน้องฟิล์มสู้นะคะคิดถึงค่ะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ธัมมังสรณังคัจ
โอ้
ฉามิ
ฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โหสวัสดีครับคุณอา โอ้ สวัสดีครับผมพี
ทุติยัมปิธั
ยัมปิ
่
ม
สัง
ยศ
มังสรณังคัจฉา
ฆังสรณังคัจฉา
มี
มิ
มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีพี่หมีนันทนา แม่
ต
ติ
ติ
อายุ
ยัม
ยัมปิ
นิครับ
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
กาสามพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณ
น้องฟูจิ
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
บวช อันไหนคะ
ปาณาติปาตา
อาทิปาตาเว
เว
รมณีสิกขาปะทัง
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาติยามิ
อทินนาทานาเวระมณี
กล้องตั้งไว้ตรงนั้นเลย
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กี่กล้องนะผม
อทิน
ทิน
กล้อง
นา
นา
ตั้งผม
ทาน
ทานา
เว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
เม รยาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ
รับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติหัดจรรยา
ขอบคุณมากครับ
ตามสมควรแก่เวลาและนาที นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะเบอร์โทรที่เบิร์ด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะระโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันตีนมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ ขอกราบคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็น
สาธุ
ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้นำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้ง
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ
บ้าน
สาธุสาธุ
ในการที่จะมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวนิชาดาสาลางาม ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไป ซึ่งก็มีบิดามารดาตลอดทั้งญาติพี่น้องก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล
สวดว่าเต อ๋อ
ด้วยการศรัทธาได้กราบอาราธนานิมนต์ให้อาตมาภาพมาเป็นองค์แสดงธรรม ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยจากการจากไปของนางสาวนิชาดาสาลางาม หรือที่เรารู้จักกันก็คือน้องฟิล์ม ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจาก ซึ่งมันก็เป็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต ทุกชีวิตเกิดมาบนโลกใบนี้ต่างหลีกไม่ได้เลี้ยงไม่พ้นทุกคนจะต้องประสบพบเจอ วันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลงด้วยกันทุกคน โดยเฉพาะโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่
ไปหมอ มาคุยจะบวยให้
แต่โลงศพเนี่ยมีไว้ใส่คนกลางชีวิตอย่างควรสร้างเสริมเติมความดี
ต้อง
ดังนั้นเราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่เนี่ยตายเมื่อไหร่โยม บ่มีผู้ใดบ่ตายดอกคนจะเอาความตายนี่แขวนข้อถูกบาดยางไผก็แขวนอ่อนตอนเสมอดาบดังกัน ความตายนี่แขวนข้อถูกบาดยางตื่นย่ำมือเสาเห็นหน้าจังวันยัง ฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นคิวของคุณโยมนิชาดาหรือว่าน้องฟิล์มวันข้างหน้าอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราไม่ประมาท ให้ระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก แต่คนเฮาก็แปลกโยม แปลกจังไดพ่อมีผู้ใดบอกเข้ามาตายเกินมาเฮาก็สิไปด่ากัน อย่าเว้าเด้อเป็นสิ่งที่อัปมงคลเพิ่นว่า มันคล่ำตบปากตบปากเพิ่นว่า แท้ที่จริงความตายนี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องเกี่ยวพันอยู่กับมันตลอดนะโยม เห็นบอกเวลาเฮาอุทานร้อนก็ร้อนจะตาย หนาวก็หนาวจะตาย หิวก็หิวจะตายแม้กระทั่งมีความสุขก็มีความสุขจะตาย ผู้ลางคนฟังพระเทศน์ด้นก็รำคาญสิตายเพิ่นว่า นี่เราจะตายอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านให้เราใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรา โยม ถ้าเราได้ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรามันจะทำให้เราไม่ประมาท ไม่มัวมาโลภมาโกรธมาหลงมาเกลียดกันหรอก ต่างคนก็จะต่างทำความดีสร้างบารมีในการที่จะไปพบหน้าชาติหน้า ถามโยมหน่อยโยม ถ้าสมมุติโยมรู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโยมอีก1 ชั่วโมงโยมจะตายเนี่ยโยมจะทำอะไร ถ้ารู้ว่าอีก1 ชั่วโมงตัวเองจะตายเนี่ย คิดร้ายแล้วเรา โยมทางโน้นล่ะ อาตมาภาพไปถามบ้านหนึ่งถ้าหัวเจ้าของสิตายเสียจังได้แล้วโยมจะเอาผัวใหม่ก่อนนะ อาตมาภาพไปถามแบบนี้แหละหลายเพศหลายวัยก็ได้รับคำตอบที่แตกต่างกัน ไปถามเด็กหน่อยเขาก็สิตอบอย่างหนึ่ง ถามคนแก่เขาก็จะตอบอย่างหนึ่ง แต่ไปถามผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็จะตอบอย่างหนึ่ง ถามเด็กหน่อยอาถ้าเจ้าหัวอีก1 ชั่วโมงเจ้าสิตายเจ้าสิเห็นหยังมันบอกว่าจังไดสิบอกหักแม่มันว่า ก็เลยถามเอาเจ้าบ่เคยบอกหักแม่บอกมันว่าตอนใดตอนขอเงินมันว่า แม่ข่อยหักเจ้าแห้งแห้งเอามา500มันว่า บอกหักแม่ตอนนั้นเนี่ย แต่ถ้าไปถามคนเฒ่าคนแก่เอาโยมถ้าโยมรู้ว่าอีก1 ชั่วโมงโยมจะตายโยมจะทำอะไร คนเฒ่าคนแก่ส่วนมากจะตอบว่าจะทำบุญ เพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปพบหน้าชาติหน้า แต่ถ้าไปถามผู้ปฏิบัติธรรมโยม เขาจะตอบว่าจะทำใจ เพราะอะไรโยมเพราะมันมีคำที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้แปลเป็นภาษาไทยให้โยมเข้าใจง่ายๆก็คือจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปแล้วไปสู่ทุคติ แต่ถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองตายไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ โยม คนเราจะทำความดีมาทั้งชีวิตไปแล้วจะไปทุคติก่อน ห่วงลูกห่วงหลานหลายจิตเศร้าหมองตายไปเราก็จะไปเกิดเป็นหมา ก็ขี่ถ้ากินขี่ล้านเจ้าของนั่นแหละเพราะว่าห่างจากเขาก็ได้ แต่ถ้าห่วงทรัพย์สมบัติมากจิตมันเศร้าหมองตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็นงูเหลือมไปเป็นจระเข้เห็นบ่ ในตำนานบุญกฐินทำไมต้องมีธงจระเข้ จระเข้ตัวนั้นก็คือเป็นอดีตเศรษฐีนั่นแหละ ตอนนี้ขี้เหนียว รวยมาก ถ้าจะเปรียบเทียบความรวยของแกให้โยมได้รู้ แกจะใช้เงินวันละ1 ล้านบาทตลอดทั้งชีวิตแกก็ใช้ไม่หมด ทรัพย์สมบัติของแกเนี่ยก็เอาไปฝังดินไว้ ก่อนที่แกจะตายก็ห่วงทรัพย์สมบัติจิตมันเศร้าหมองตายไปแล้วไปเกิดเป็นจระเข้ เฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่ข้างสระน้ำนั่นแหละ จระเข้เนี่ยโอ้เป็นสัตว์ที่ลำบากโยมครึ่งบกครึ่งน้ำ อยู่บนบกได้ก็ไม่นานในน้ำได้ก็ไม่นาน ดำเนินชีวิตลำบากก็เลยมาเข้าฝันลูกชายตัวเองว่าพ่อตายไปแล้วเนี่ยเอาทรัพย์สมบัติไปฝังไว้ตรงนั้นไปขุดดูนะเอาไปทำบุญให้พ่อหน่อย อุทิศให้พ่อหน่อย ลูกก็ตื่นขึ้นมาก็ไปตามความฝันไปขุดก็เจอทรัพย์สมบัติอยู่ ก็แบ่งทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งไปทำบุญกฐิน แห่กฐินไปในน้ำจระเข้ตัวนั้นก็ คาบดอกบัวลอยไปตามเขานั่นแหละเขาก็ขึ้นไปทอดบนบกก็ไปกับเขาไม่ได้เขาก็เลยอาศัยวาดจระเข้ใส่ผ้าขาว